เพิ่นไลฟ์สดอยู่ตลอดอยู่จ้ะ
อ๋อเบิ่งในเพิ่นไลฟ์สดเนาะครับเนาะ
จ้ะ
มัน
มี FC ไปมอบเงินให้เพิ่นมื้อนั้น 20,000บ่อยู่บางพี่บ่แม่นบ่
ก็ไอ้เพราะว่าติดตามเพิ่นเพิ่นสิไปเล่นใจก็เบิ่ง
อืม
เฮ้ยอยู่ใส่เงินอยู่
ตลอดอยู่จ้ะเพิ่นนั่นเปิดร้านทองเพิ่นก็เลยไปมอบเงินให้20,000
อ๋อ
บาทเพิ่นให้ไอ้น้องอุ๋งอิ๋งนี่ไปร้านทองเพิ่นว่าสิไปเลือกเอาว่าจะเอา
โอ
เอาช่องแบบไหน
้ บ้านแพง
มาบันดาลว่าหันกับพากันไปเบิ่งคือกัน
ศรีสะเกษใน FC เพิ่นหลายแฮงสิ
แม่นบ่ ผู้ใดครับนี่
พี่สาวฮันนี่
อ๋อพี่สาวแม่ฮันนี่เนาะครับเนาะ
พี่สาวเพิ่น
เป็นพี่สาวเพิ่นเนาะครับฮันนี่มื้อนั้น โอ้นะครับพี่น้องครับ อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับผม ครับผมพี่น้องครับตอนนี้ผมอยู่ที่ ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับที่มีชื่อเสียงนะครับในจังอำเภอราศีสไลยพี่น้องครับร้านนี้ ผมมากินประจำครับผมพี่น้องครับ มาฮอดแล้วครับผมร้านก๋วยเตี๋ยวป๋าจ๋องครับ สวัสดีครับป๋าครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมขายดีป่ะครับป๋าช่วงนี้
ครับสวัสดีครับ ขายดีขายดีครับ
บอกผมพิเศษถุงหนึงเด้อ
ครับผม
นี่แหละครับพี่น้องครับ FC ผมลงคลิปรอบก่อนนี่ FC ถามหลายเลย FC ทั้งอุทุมพรก็มีบ่เคยมาเฮ็ดงานเพิ่นแวะมากินเพิ่นว่านะ แซ่บแล้วครับผมร้านนี้ครับพี่น้องครับก๋วยเตี๋ยวป๋าจ๋องครับร้านดั้งเดิมนะครับ
สาขาราศีสไลด์
สาขาราศีสไลยอยู่เส้นใดนี่ครับป๋าร้านอยู่เส้นใดนี่
เป็นสี่แยกผู้ตาไหม
อ๋อสี่แยกกุตา
แยกตาไปทางเสียไปทางเข้าไฟเสียค่าไฟ
อ๋อไปทางการไฟฟ้าเนาะครับเนาะการไฟฟ้าหม่องใหม่นะครับ
ครับผม
นี่แหละครับพี่น้องครับมีโอกาสก็แวะมาชิมนะครับร้านป๋าจ๋องครับ บรรยากาศแบบธรรมชาติครับผมพี่น้องครับนี่หมองจอดรถก็หลายนะครับพี่น้องครับ ได้นะครับมาชิมได้พี่น้องครับ
ป้า เอาเศรษฐี เป็นสูง
มีเช้าอ่ะ
จ้า
จ้ะมีเช้าถุงมีเช้าถุง
ป้าฮู้จักไอ้อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งบ่ป้า
หูจักอยู่ครับหูจักอยู่
อืม
คนนั้นน่ะไปหา
ตามตลอด
เขาถึงบ้าน
ตามตลอด
อ๋อไปตามตลอดเลยบ่ครับ
ตามตลอด
ด้วยเนี้ยก็
ครับ
เมื่อนั้นเรียนอยู่บ้านถือเราไปเมืองอยู่
เป็นอยู่บ้านผือไอ้โพธิ์ศรีสุวรรณบ่ครับ
โพสต์ศรีสุวรรณแมน
เพิ่นน่ะตามตลอด
อืมโอ้มาพอ
โยอยู่ศาลท่านนี่ก็ไปหาขี่มอเตอร์ไซค์คันนี้ไปหา
อยู่บ้านน้องคู่
นั่น โอ้มาพอ FC
ครับครับครับติดตามเพิ่นอยู่
อุ๋งอิ๋งตัวนี้ ครับผมมาพอ FC อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ
ไปพ่อเพิ่นอยู่อันนี้อยู่
เพิ่นไปศาลท่านนี่ก็ไปบ่ครับ
ศาลท่านนี่ก็ไปคุยกับแม่เพิ่นก็ไปคุย
อ๋อกับแม่หน่อยเนาะครับ
กับแม่เพิ่นกับพี่สาวฮันนี่
อ๋อ
กับสาวน้ำยืนมื้อนั้นไปพ้อกันหลายคนอยู่
อ๋อ โอ้มาพอ FC ตัวจริงตัวนี้ครับ
กับแฟนคลับ
ครับครับ ผมติดตาม
คือกัน
แฟนคลับคือกันบ่ครับนี่โอ้เพิ่นมากินก๋วยเตี๋ยวโทษหลายๆเด้อครับสวัสดีครับน่ะ
จ้า แฟนสาวติดตามตลอดเลยจ้ะ
ติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่บ่ครับ
จ้า
อืม
แม่ครับเยอะปลาจองน้ำ
เมื่อนั้นแม่เพิ่นบ่ได้มาอยู่บ้านผือนะถามเพิ่นบ่ได้มาแม่บ่ได้มาบ่ลูกว่า
อ๋อ ครับ
บ่ได้มาพ่อแม่บ่สบายเพิ่นนะเมื่ออยู่บ้านผือนะ
เมื่ออยู่บ้านผือครับ
ครับ ผมติดตามเพิ่นอยู่
เพลงชุดใหม่ล่าสุดเพิ่นนั่นน้ำตาอีหลาน้อยนั่น1วัน1,500,000วิวพุ่นเนาะครับเนาะ
แม่นแม่น
ขนาดแฟนบ่เคยเบิ่งเดี๋ยวนี้แฟนติดตามตลอดคือกัน
โอ
FC เพิ่นหลายแฮงอยู่ดอก
้ ครับช่วงนี้เพิ่นทัวร์กรุงเทพอยู่นะครับช่วงนี้
เออ
เวลาประมาณ
แม่นอยู่จ้ะก็เบิ่งเพิ่นไลฟ์สดอยู่ตลอดอยู่จ้ะ
อ๋อเบิ่งในเพิ่นไลฟ์สดเนาะครับเนาะ
จ้ะ
มัน
มี FC ไปมอบเงินให้เพิ่นมื้อนั้น 20,000บ่อยู่บางพีบ่แม่นบ่
ก็ไอ้ก็ว่าติดตามเพิ่นเพิ่นสิไปเล่นไสก็เบิ่ง
อืม
เฮ้ยอยู่ไสเฮ้ยอยู่อมตะนครอมตะบ่อยู่ไส
ตลอดอยู่จ้ะ
เอาเงิน20,000บ่ครับ
มอบเงิน 20,000 FC ไปมอบ
เมื่อคืนอยู่
อยู่หลังเวทีหลังหาด
อ๋อครับผม
เบิ่งอยู่ติดตามเพิ่นอยู่
อันนั้นเพื่อเสียเพิ่นนั่นเปิดร้านทองเพิ่นก็เลยไปมอบเงินให้20,000
FC อ๋อ
บาทเพิ่นให้ไอ้น้องอุ๋งอิ๋งนี่ไปร้านทองเพิ่นว่าสิไปเลือกเอาว่าจะ
โอ
เอาทองแบบใดเพิ่นบอกอยู่
้ ครับผม โอ้พี่น้องอันนี้ลูกค้าของป๋าจ๋องครับ ลูกค้าประจำของป๋าจ๋อง FC อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งคือกันครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง โอ้ยอ่อนซ้อนบอโจเพิ่นได้ยินเพิ่นสิยิ้มปุ้ยเนาะครับเนาะ พี่น้องทางราศีสไลด์ครับให้กำลังแรงใจครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แม่จ้ะมาบันดาลมาหันกับพากันไปเบิ่งคือกัน
ศรีสะเกษใน FC เพิ่นหลายแฮงศรีสะเกษ
แม่นบ่ อืม
หลายแฮง
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
พี่นาเพิ่นก็สิมาอีกบันดาลเดือนมีนาก็สิไป
บ้านอ้อมจ้างไว้
แม่นบ่ครับ
อีกอยู่
พี่นาบ้านอ้อม
จ้ะ
เขาจ้างไว้แล้วเนาะ
บ้านอ้อมจ้างไว้แล้ว
จ้าเพิ่นจ้างไว้ละจ้ะ
งานกฐิน
เพิ่นน่ะ ว่าน้ำอ้อมเพิ่นจ้างไว้
บ้านอ้อมบ้านครับนี่
20 กว่าเด้ก็มาอุทุมพรแม่น
แม่นครับ20กว่าอยู่บ้านขวาว
อืม
ตำบลโคกจานครับ
มากันทะลักมาอุทุมพร
อุทุมพร แม่น <laughs> ขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม
จ้าบ้าน
ขอบคุณครับ นี่ครับผม FC ตัวจริงครับไปพ้อกันอยู่ที่ศาลแม่ฮันนี่นะครับ ได้ถ่ายฮอดรูปมานำครับตัวนี้ดีเจสาวน้ำยืนครับเมื่อกี้ครับเสือเหลืองเมื่อกี้เนาะครับเนาะ ดีเจสาวน้ำยืนครับป๊าดนี่ครับแม่สาวน้ำยืนเฮาแล้วก็มีรูปของ นี่ครับผม
แม่อุ๋งอิ๋งกับพี่สาวฮันนี่
แม่หน่อยครับพ่อเอก แล้วครับแล้วก็ ผู้ใดครับนี่
พี่สาวฮันนี่
อ๋อพี่สาวแม่ฮันนี่เนาะครับเนาะ
พี่สาวเพิ่น
เป็นพี่สาวเพิ่นเนาะครับ
เพิ่นนุชลีลาวัน
คนหลายเนาะครับเนาะมื้อนั้นเนาะมาศาลแม่ฮันนี่มื้อนั้น
หลายหลาย
โอ้นะครับพี่น้องครับ อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับผม สุดยอดขอบคุณหลายๆครับผมครับผม ครับผมพี่น้องครับตอนนี้ผมอยู่ที่ ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับที่มีชื่อเสียงนะครับในจังอำเภอราศีสไลด์พี่น้องครับร้านนี้ ผมมากินประจำครับผมพี่น้องครับ มาฮอดแล้วครับผมร้านก๋วยเตี๋ยวป๋าจ๋องครับ สวัสดีครับป๋าครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมขายดีป่ะครับป๋าช่วงนี้
ครับสวัสดีครับ ขายดีขายดีครับ
บอกผมพิเศษถุงหนึงเด้อ
ครับผม
นี่แหละครับพี่น้องครับ FC ผมลงคลิปรอบก่อนนี่
FC
FC ถามหลายเลย
ซื้อที่ไหน
FC ทางอุทุมพรก็มีบ่เคยมาเฮ็ดงานเพิ่นแวะมากินเพิ่นว่านะแซ่บแล้วครับผมร้านนี้ครับพี่น้องครับก๋วยเตี๋ยวป๋าจองครับร้านดั้งเดิมนะครับ
สาขาราศีสไล
สาขาราศีสไลด์อยู่เส้นใดนี่ครับป๋าร้านอยู่เส้นใดนี่
เป็นสี่แยกผู้ตาไหม
อ๋อสี่แยกกุตา
แยกตาไปทางเสียไปทางเข้าไฟเสียค่าไฟ
อ๋อไปทางการไฟฟ้าเนาะครับเนาะการไฟฟ้าหม้องใหม่นะครับ
ครับผม ครับผม
นี่แหละครับพี่น้องครับมีโอกาสก็แวะมาชิมนะครับร้านป๋าจองครับบรรยากาศแบบธรรมชาติครับผมพี่น้องครับนี่หม้องจอดรถก็หลายนะครับพี่น้องครับมาใช้บริการมาซื้อได้นะครับมาชิมได้พี่น้องครับป๋าฮู้จักหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ป๋า
ฮะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
จ้ะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อ่า
ป๋าเป็น FC บ่นี่
<laughs> มีเช้าอ่ะจ้ะมีเช้าถุง
ป๋าฮู้จักไอ้อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งบ่ป๋าจะเบิ่งบ่
อะไรครับ
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะ
โอ้ผมจักอยู่ครับผมจักอยู่
อืม
คนตัวคนเดียวลูก
นู่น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 
บ่
นู่นคนนั้นน่ะไปหา
แม่น
ตามตลอด
เขาถึงบ้าน
ตามตลอด
อ๋อไปตามตลอดเลยบ่ครับ
ตามตลอด
ด้วยเนี่ยก็หลาน
ป๊าด
เมื่อนั้นเรียนอยู่บ้านหรือเราไม่เบิ่งอยู่
ฮะเป็นอยู่บ้านผือไอ้โพธิ์ศรีสุวรรณบ่ครับ
โอ้สีสุวรรณแมน
เพิ่นเนี่ยตามตลอด
อืมโอ้มาพ้อ
โยอยู่ศาลท่านนี่ก็ไปหาขี่มอเตอร์ไซค์คันนี้ไปหา
อยู่บ้านน้องคู่
นั่นโอ้มาพ้อ FC
ครับครับครับติดตามเพิ่นอยู่
อุ๋งอิ๋งตัวนี้ ครับผมมาพ้อ FC อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ
ไปพ่อเพิ่นอยู่อันนี้อยู่
เพิ่นไปศาลท่านนี่ก็ไปบ่ครับ
ศาลท่านนี่ก็ไปคุยกับแม่เพิ่นก็ไปคุย
อ๋อกับแม่น้อยเนาะครับ
กับแม่เพิ่นกับพี่สาวฮันนี่
อ๋อ
กับสาวน้ำยืนมื้อนั้นไปพ่อกันหลายคนอยู่
อ๋อ โอ้มาพ้อ FC ตัวจริงตัวนี้ครับ
นี่ก็แฟนคลับคือกัน
ครับครับ ผมติดตาม
แฟนคลับคือกันบ่ครับนี่โอ้เพิ่นมากินก๋วยเตี๋ยวโทษหลายๆเด้อครับสวัสดีครับน่ะ
จ้ะ แฟนคลับติดตามตลอดจ้ะ
ติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่บ่ครับ
จ้ะ
อืม
แม่นครับเยอะปลาจองน้ำ
มื้อนั้นแม่เพิ่นบ่ได้มาอยู่บ้านผือน่ะถามเพิ่นบ่ได้มาแม่บ่ได้มาบ่ลูกว่า
อ๋อ ครับ
บ่ได้มาพ่อแม่บ่สบายเพิ่นนะ
อ๋อ
อยู่บ้านผือน่ะ
อยู่บ้านผือครับ
ครับผมติดตามเพิ่นอยู่
เพลงชุดใหม่ล่าสุดเพิ่นนั่นน้ำตาอีหลาน้อยนั่น1วัน1,500,000วิวพุ่นเนาะครับเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ขนาดแฟนบ่เคยเบิ่งเดี๋ยวนี้แฟนติดตามตลอดคือกัน
โอ
FC เพิ่นหลายแฮงอยู่ดอก
้ ครับช่วงนี้เพิ่นทัวร์กรุงเทพอยู่นะครับ
เออ
เวลาประมาณ
แม่นอยู่จ้ะก็เบิ่งเพิ่นไลฟ์สดอยู่ตลอดอยู่จ้ะ
อ๋อเบิ่งในเพิ่นไลฟ์สดเนาะครับเนาะ
จ้ะ
มัน
มี FC ไปมอบเงินให้เพิ่นมื้อนั้น 20,000บ่อยู่บางพีบ่แม่นบ่
ก็ไอ้ก็ติดตามเพิ่นเพิ่นสิไปเล่นไสก็เบิ่ง
อืม
เฮ้ยอยู่ไสเงยอยู่อมตะนครอมตะมันอยู่ไส
ตลอดอยู่จ้ะ
เอาเงิน20,000บ่ครับ
มอบเงิน 20,000 FC ไปมอบอยู่หลังเวทีหลังหาด
เมื่อคืนอยู่ อ๋อครับผม
เบิ่งอยู่ติดตามเพิ่นอยู่
อันนั้นเพื่อเสียเพิ่นนั่นเปิดร้านทองเพิ่นก็เลยไปมอบเงินให้
FC อ๋อ
แม่น
20,000 บาทเพิ่นให้ไอ้น้องอุ๋งอิ๋งนี่ไปร้านทองเพิ่นว่าสิไปเลือกเอาว่าจะ
โอ
เอาทองแบบใดเพิ่นบอกอยู่
้ ครับผมโอ้พี่น้องอันนี้ลูกค้าของป๋าจ๋องครับลูกค้าประจำของป๋าจ๋อง FC อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งคือกันครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงโอ้ยอ่อนซ้อนบอสโจเพิ่นได้ยินเพิ่นสิยิ้มปุ้ยเนาะครับเนาะพี่น้องทางราศีสไลด์ครับให้กำลังแรงใจครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แม่จ้ะมาบันดาลว่าหัน ก็พากันไปเบิ่งคือกัน
ศรีสะเกษใน FC เพิ่นหลายแห้งศรีสะเกษ
แม่นบ่ อืม
หลายแห้ง
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
ปีหน้าเพิ่นก็สิมาอีกบันดาลเดือนมีนาก็สิไป
บ้านอ้อม
แม่น
อีกอยู่
จ้างไว้พี่นาบ้าน
บ่ครับ
จ้ะ
อ้อม
เขาจ้างไว้แล้วเนาะ
บ้านอ้อมจ้างไว้แล้ว
จ้าเพิ่นจ้างไว้แล้วจ้ะ
งานกฐิน
เพิ่นน่ะ ว่าน้ำอ้อมเพิ่นจ้างไว้
บ้านอ้อมบ้านค่ำนี่
20กว่าเด้ก็มาอุทุมพรแม่น
แม่นครับ20กว่าอยู่บ้านขวาว
อืม
ตำบลโคกจานครับ
มากันทะลักมาอุทุมพร
อุทุมพร แม่น <chuckles> ขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม
จ้าบ้านเพิ่นนั่นอยู่นั่นเคยไปอยู่เพราะว่าหลานชายไปเอาเมียอยู่บ้านหนองคูคือกัน
ขอบคุณครับแซ่บๆ โอ้บ้านน้องคู่กัน
จ้า
ครับผมกำลังเฮ็ดเรือนบักหลังบักอย่างใหญ่ตัวครับชน
จ้า
ชวนป๋าจ๋องไป
เออ
ชวนป๋าจ๋องไปขึ้นบ้านใหม่เพิ่นอยู่
<chuckles> แล้วแล้วบ่ครับป๋าเพิ่นจ่ายเงินแล้วบ่
คุณมาครับ
ยังจ้ะ
ฮะ
ฮะ
ยัง
ยังบ่จ่ายบ่จักบาททั้งหมด
แล้ว
100ค่ะ
ครับผมโอเคครับผมขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
น่าแกะตรงเดียว ท้ายแน่นอน
ครับผม <chuckles> นี่ครับผมร้านก๋วยเตี๋ยวป๋าจ๋องครับร้านนี้แซ่บครับพี่น้องมาบ่ผิดหวังแน่นอนครับอยู่เส้น การไฟฟ้าราศีสไลด์ครับ
ขออนุญาตฝากอีกหนึ่งผลงานเพลงกันละกันค่ะ แต่งจากชีวิตจริงค่ะพี่น้อง
จากค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ร่วมกับสาวน้อยเพชรแพงครับ ชิดพ่อไปบ้านสมัครมากับแม่หักนาง เป็นเรื่องราวของชีวิตจริงครับเด็กน้อยตาดำวัย16 ปีครับ
เด็กตา ดำๆก็บทม.3จบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ ทางตรงที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังหาพันให้คนผิดหวังได้มีที่พึ่งที่พา ให้ชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจะทำแก้คุณหมอสามอยากนำเสียงใจพี่ บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ นักสุนเจ็บขาเจ็บเอ พอเพียงได้ ไปอยู่ร้องกัน หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลัง เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง ใจผมเนืองนอง บอกว่าหน้าวงรักเราวงหมอลำ หัวหน้าพันธา อีหลาหมอลำบ่ลองได้บ่ บอกไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลางถวยลางสา บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆที่เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเทื่อมี FC เขา ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับความรักความแพงจากพี่น้องชาวสุรินทร์ทุกคนกันแล้วกันค่ะ ขอเสียงพี่น้องคนอีสานนะคะ ลองได้ซอยกันลองนะคะ ออกเอาความ ออกอยู่หลัง เหมือนฟ้าบันดาลหากมันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ดีใจ ผมยืนงงพอหัวหน้าวงนักเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามกีฬาหมอลำบ่ลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลางไปลางสา ว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆที่เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเทื่อมี FC เขา ตกกันก็ฟ้า ผู้หอบฝัน มาลัง
16 ล้านยิ้มแม่หยัง
เอาความฝัน มาจบอยู่หลัง นั้น เหมือนฟ้าบันดาล หาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจความยืนงงเพราะว่าดาววงพระเข้าวงหมอ เสียงปรบมือสวยๆอีกครั้งแล้วกันค่ะ